สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำธัญพืชอบกรอบ แสนอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ กราโนล่า ช็อกโกครันช์ ธัญพืชอบกรอบรสช็อกโกแลต ตราไดมอนด์เกรนวอล นี่นะครับซองแบบนี้นะครับ ซื้อมาในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ น้ำหนัก สามร้อยยี่สิบ กรัม ผลิตโดยบริษัทบันทามจำกัดจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ส่วนประกอบภายในซองก็มีนะครับ ข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ดจากประเทศออสเตรเลีย แผ่นมอ โกโก้ดาร์ก น้ำตาลอ้อยไม่ขัดสี เมล็ดเจียจากทวีปอเมริกาใต้ประเทศโบลิเวียนะครับ และก็น้ำมันรำข้าว ธัญพืชห่อนี้นะครับ ไม่มีแป้ง ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีส่วนผสมของถั่วและงา มีธาตุเหล็กสูง เป็นแหล่งใยอาหารนะครับ แล้วก็เป็นสูตรเจด้วยนะครับ สูตรเจไม่มีส่วนผสมของนมของเนยและไข่นะครับ ไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ดีต่อสุขภาพนะครับ อร่อย คลีน หุ่นฟิต ไฟเบอร์สูงนะครับ คราวนี้เรามาดูในซองนะครับ นี่นะครับในซองนะครับ แล้วก็จะมีซองเล็กข้างในนะครับ นี่ครับซองข้างในนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เมล็ดเจียนะครับจากประเทศโบลิเวียนะครับ คราวนี้ก็จะเทลงถ้วยนะครับดูชัดๆเลยนะครับ แล้วก็เมล็ดเจียด้วยนะครับ ดูชัดอีกรอบนะครับ มีข้าวโอ๊ตแผ่นมอ ดาร์กโกโก้ น้ำอ้อย แบบไม่ขัดสีนะครับแล้วก็เมล็ดเจียเม็ดดำๆเมื่อกี้นะครับ ธัญพืชแบบนี้นะครับ ทานได้หลายแบบนะครับ ทานเลยทานเล่นๆเลยก็ได้นะครับ หรือจะผสมนมผสมโยเกิร์ตและก็ใส่สลัดก็ได้นะครับ วันนี้เราจะทานกับนมนะครับ แค่นี้นะครับ อาหารมื้อเช้านะครับ ทานต่อกันต่อเนื่องนะครับ ประมาณ เจ็ด วัน ผอมแน่นอนเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับ กราโนล่า ช็อกโกครันช์ ธัญพืชอบกรอบรสช็อกโกแลต ตราไดมอนด์เกรนวอลนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ